สวัสดีค่ะ จิราพร กมุตเสนเป็นหัวหน้าแผนกกายภาพบำบัดโรงพยาบาลรวมชัยประชารักษ์วันนี้ดิฉันขอนำเยี่ยมชมแผนกกายภาพบำบัดของโรงพยาบาลค่ะ ไปชมกันเลย ในแผนกของเราก็จะมีเครื่องมือต่างๆอยู่ในแผนกนะคะ เครื่องแรกเลยดิฉันขอนำเสนอเครื่องอัลตราซาวด์ค่ะ เครื่องอัลตราซาวด์ก็จะช่วยในเรื่องของลดปวดคลายกล้ามเนื้อแล้วก็ช่วยเพิ่มการไหลเวียนเลือดค่ะ ใช้สำหรับคนไข้ที่มีปัญหาอาการปวดต่างๆ เช่นปวดหลัง ปวดเข่า ปวดข้อ ตามข้อกระดูกต่างๆนะคะ ก็จะสามารถใช้เครื่องอัลตราซาวด์ได้ค่ะ ไปดูเครื่องต่อไปกันเลย ค่ะ เครื่องนี้ก็จะเป็นเครื่องอัลตราซาวด์เหมือนกัน ใช้หลักการเดียวกันลดปวดคลายกล้ามเนื้อเพิ่มการไหลเวียนเลือดค่ะ ถ้ามีคนไข้มาหลายๆคนเราก็สามารถที่จะรองรับได้เพราะว่าเรามีเครื่องมือสำรองค่ะ ก็จะสามารถตั้งเวลาตั้งความถี่ตั้งคลื่นอะไรต่างๆให้เหมาะกับคนไข้ที่มีปัญหาในสภาวะนั้นๆค่ะ แล้วก็อีกเครื่องหนึ่งนะคะจะเป็นเครื่องอัลตราซาวด์เหมือนกันค่ะ แต่เครื่องนี้จะเป็นอัลตราซาวด์พร้อมกับตัวกระตุ้นไฟฟ้าได้สำหรับคนไข้ที่มีปัญหาเรื่องเส้นประสาทการรับรู้ของเส้นประสาท ไม่ปกติเหมือนคนทั่วไปก็จะสามารถมีตัวกระตุ้นไฟฟ้าเพื่อให้เส้นประสาทสามารถทำงานได้อย่างปกติมากขึ้นค่ะ โซนต่อไปนะคะก็จะเป็นในส่วนของตรงนี้ค่ะเพื่อช่วยในเรื่องการทำให้กล้ามเนื้อให้ร่างกายมันแข็งแรงขึ้นค่ะ แล้วก็เครื่องนี้เลยค่ะเครื่องนี้ก็สำคัญสำหรับแผนกเรามากๆเลยมันคือเครื่องดึงคอดึงหลังค่ะใช้สำหรับคนไข้ที่มีปัญหาหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทไม่ว่าจะเป็นตรงคอหรือตรงหลังคนไข้ที่จะสามารถใช้เครื่องดึงคอดึงหลังได้ก็จะมีปัญหาอย่างเช่นปวดหลังล้าวลงขาหรือปวดคอล้าวลงแขนเนี่ยค่ะคุณหมอก็จะต้องพิจารณาให้ใช้เครื่องดึงคอดึงหลังค่ะ แล้วก็เครื่องนี้นะคะก็จะเป็นเครื่องหมุนแบบนี้ค่ะเราก็จะใช้ในการเพิ่มองศาการเคลื่อนไหวของผู้ป่วยที่มีปัญหาไหล่ติดยกไหล่ได้ไม่สุดช่วงเนี่ยค่ะเราก็จะให้เขาใช้เครื่องนี้เพื่อทำให้เขามีการเคลื่อนไหวที่ดีขึ้นค่ะ เครื่องนี้นะคะเป็นเครื่องสำหรับการฝึกยืนในคนไข้ที่ยังไม่สามารถยืนด้วยตัวเองได้ balance ยังไม่ดีอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะเอาคนไข้มาขึ้นเครื่องนี้ก่อนเพื่อให้รู้จักการลงน้ำหนักที่เท้าทั้งสองข้างค่ะมันจะปรับองศาได้นะคะค่อยๆฝึกองศาขึ้นไปเรื่อยๆจนถึงคนไข้ยืนตรงได้ค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็น ราวหัดเดินค่ะ จะทำให้คนไข้ฝึกเดิน โดยแข็งแรงก่อนให้คนไข้มั่นใจว่าเขาจะมีความมั่นคงในเรื่องของการเดินมากขึ้นค่ะ สุดท้ายนะคะก็จะเป็น เครื่อง เขาเรียกว่าลอกค่ะ ใช้สำหรับเพิ่มองศาการเคลื่อนไหวสำหรับคนไข้ที่มีปัญหาไหล่ติดนะคะ ก็จะชักลอกแบบนี้ค่ะ ค่ะ ก็ได้นำชมอุปกรณ์หลักๆ ที่ใช้ในแผนกกายภาพบำบัดไปครบแล้วนะคะ อุปกรณ์พวกนี้เป็นอุปกรณ์ที่สำคัญและจำเป็นที่จะช่วยเหลือเรา ถ้าเรามีอาการบาดเจ็บในเรื่องของกล้ามเนื้อกระดูกและเส้นประสาท ถ้าเรามีอาการบาดเจ็บในเรื่องแบบนี้แล้วเราได้ช่วยเหลือตัวเองในเบื้องต้นแล้ว เช่น การไปนวด การประคบอุ่น หรือการประคบเย็น แต่อาการเรายังไม่ดีขึ้น เราควรจะมาพบแพทย์ เพื่อให้แพทย์ส่งปรึกษานักกายภาพบำบัด เราจะได้มาใช้เครื่องมือและอุปกรณ์ที่มันเหมาะกับการเจ็บป่วยของเรา ก็จะทำให้ร่างกายของเรากลับสู่ภาวะปกติได้ดีขึ้นค่ะ